มีบ้านกลางสวนเมืองนนท์อยู่หลังหนึ่งครับ ปลูกสร้างมาตั้งแต่ หลังสงครามโลกเพิ่งจะปิดฉากลงได้ไม่นาน เป็นบ้านทรงไทยใต้ถุนสูง ตัวเรือนกว้างขวาง4ห้องนอน1ห้องโถง ปีพุทธศักราช 2520 นี่ บ้านหลังนี้ผ่านร้อนผ่านหนาวมาหลายสิบปีแล้ว ญาติผู้ใหญ่ก็ล่วงลับไปตามอายุขัยส่วนเด็กรุ่นลูกรุ่นหลานก็เติบใหญ่ พักอาศัยอยู่บนบ้านหลังนั้นอย่างมีความสุข ใครแต่งงานมีครอบครัวก็ย้ายไปอยู่ที่อื่นเพื่อให้เด็กรุ่นต่อไป มีห้องส่วนตัวอยู่อาศัยทั้ง4ห้อง กลางดึกคืนหนึ่งในปี 2520 นั่นเอง มีคนคนหนึ่งตื่นนอนที่ห้องทางปีกขวา เป็นชายฉกรรจ์อายุประมาณสัก30เศษ เมื่อพบว่าห้องอื่นๆนี้กำลังอยู่ในความเงียบเพราะนอนกันหมดแล้ว เขาก็นำเชือกเส้นใหญ่ที่ตระเตรียมเอาไว้ ใช้เก้าอี้ปีนขึ้นไป ผูกปลายข้างหนึ่งกับขื่อหลังคาทรงไทยโบราณ ไม่มีฝ้าเพดานกันความร้อนเสร็จแล้วก็มัดเงื่อนตายแน่นหนาสมใจนึกแล้วก็เอาอีกปลายหนึ่งทำเป็นบ่วงรูดเข้า คล้องคอกับตัวเอง รูดบ่วงให้กระชับลำคอ ทอดสายตามองฝ่าความมืดไปยังห้องอื่นๆแล้วก็พึมพำพึมพำลาก่อนนะน้องๆทุกคนขอให้อยู่ดีมีสุขพี่บรรบุญน้อยขอลาก่อนแล้ว รำพึงเบาๆจบประโยคก็สะบัดขาให้เก้าอี้ล้มฟาดพื้นกระดานโครมใหญ่ สองเท้าก็ลอยอยู่เหนือพื้นห้องประมาณเมตรหนึ่ง ทำให้บ่วงเชือกรัดลำคอแน่นเอียด เพราะร่างที่ขาดอากาศหายใจในกำลังดิ้นกระแด่วมือตีนก็แหวกว่ายอากาศตกอยู่ในความทรมานชนิดไม่อาจจะหาคำพูดอะไรมาเทียบได้ ทวารทั้งห้าก็ถูกบีบคั้นจนเปิดทางสิ่งปฏิกูลก็พรั่งพรูส่งกลิ่นเหม็นคละคลุ้ง หลังจากเสียงโครมนั้นไม่นานก็มีเสียงว้ายช่วยด้วยพี่เนื่องผูกคอตายรีบตื่นมาช่วยกันเร็วเข้า น้องสาวที่ชื่อวันนาเนี่ยเป็นคนนอนไว เสียงเก้าอี้ล้มฟาดพื้นห้องดังโครมกระแทกแผ่นไม้กระดานปลุกหล่อนให้สะดุ้งตื่นกระโจนจากห้องนอนไปยังห้องพี่ชายคนหัวปี ซึ่งระหว่างนี้มีอาการท้อแท้หมดอาลัยตายอยาก แล้วก็เคยพูดเป็นในๆหลายหนว่าไม่อยากจะมีชีวิตอยู่ เดชบุญที่ในห้องพี่ชายนั้นไม่ได้ใส่กลอนประตู ถีบโครมเดียวก็เห็นร่างถูกแขวนห้อยตรงเตงกับขื่อหลังคา แต่ยังไม่ตายยังดิ้นกระเดวยังกับปลาช่อนถูกทุบหัว วันนาก็ร้องตะโกนขึ้นสุดเสียง วิ่งออกมาช่วยกันคลี่คลายความคับขันโชคดีที่น้องชายคนสุดท้องมีมีดสั้นติดมือมาด้วย พอพี่สาวจับเก้าอี้ตั้งขึ้นตามเดิมก็ปีนขึ้นไปตัดเชือกปล่อยร่างในเนื่องหล่นตบลงไปกองอยู่กับพื้นห้อง น้องชายอีกคนก็รีบกดสวิตช์เปิดไฟให้สว่างแล้วก็ช่วยกันปฐมพยาบาลพี่คนโตโดยไม่ได้รังเกียจกลิ่นเหม็นจากสิ่งปฏิกูลเลย เหตุสยองกลางดึกคืนนั้นปรากฏว่าในเนื่องยังไม่ถึงคาดชะตายังไม่ขาดทำให้รอดตายมาได้แบบบอบช้ำที่ก้านคอ เคล็ดขัดยอกเหมือนกับกระดูกเคลื่อนให้หมอเยียวยาไม่นานก็หายไปทำงานรัฐวิสาหกิจได้ตามปกติ ปฐมเหตุที่มาที่ไปของการคิดสั้นตัดช่องน้อยแต่พอตัวนี้เริ่มขึ้นเมื่อตอนในเนื่องอายุเกือบ30แต่ยังหาเมียไม่ได้กลายเป็นหนุ่มทึมทึก มีความทุกข์เดือดเนื้อร้อนใจแบบเดียวกับสาวขึ้นคานเพราะธรรมชาติของมนุษย์นี่จะต้องมีเนื้อคู่อยู่กินกันเป็นธรรมดา ใครผิดกฎเกณฑ์ธรรมดาก็จะเป็นเรื่องผิดปกติแล้วก็ถูกล้อเลียนจากสังคมใกล้ชิดต่างๆนานา เหมือนกับว่าหาเมียไม่ได้เพราะมีปมด้อยทำให้ผู้หญิงเขารังเกียจ อันที่จริงในเนื่องเนี่ยก็มีปมด้อยนิดหน่อยก็คือพูดติดอ่างตะกุกตะกักฟังไม่ได้ศัพท์ สมัยวัยรุ่นเพื่อนในชั้นเรียนก็เรียกเขาแบบล้อเลียนว่าไอ้อ่าง ฝ่ายในเนื่องก็เถียงเพื่อนคอเป็นเอ็น กว่าจะพูดได้จบประโยคเพื่อนๆก็เปิดหายไปไหนหมดแล้วก็ไม่รู้ เรื่องจีบหญิงนี่ลืมไปได้เลยแต่ถ้าจะว่าไปในเนื่องไม่ใช่คนเป็นโรคติดอ่าง อาการพูดติดติดขัดขัดนี่จะเกิดขึ้นเฉพาะเวลาที่เกิดโมโหหรืออยากจะพูดแก้ต่างอะไรให้ตัวเองเร็วๆดั่งใจนึกเมื่อนั้นละอาการของลิ้นมันจะเกิดขึ้นคือลิ้นพันกัน ทำให้พูดตะกุกตะกักโดยอัตโนมัติ ส่วนการจีบเพื่อนหญิงก็เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นชนิดที่ต้องลุ้นระทึก มีได้มีเสีย อาการลิ้นพันจะมาเยี่ยมในเนื่องอีกกลายเป็นคนพูดติดอ่างอย่างน่าสมเพช กระทั่งเรียนจบมีงานทำเพื่อนรุ่นพี่อายุมากกว่าสัก10 ปีผ่านร้อนผ่านหนาวมามาก เมื่อรู้ว่าในเนื่องมีอาการเหมือนกับคนเป็นโรคติดอ่างวันหนึ่งนั่งซดเหล้าด้วยกันก็เลยช่วยชี้แนะ เอ็งเป็นคนพูดก่อนคิด ใจมันไปไวกว่าคำพูด สติก็ไม่ค่อยมีไว้ควบคุมตัวเอง ทีหลังถ้าจะพูดอะไรกับใครเนี่ยทำใจให้ร่มร่ม คนรุ่นเก่าท่านว่าเย็นไว้ก่อนพ่อสอนไว้จงคิดเรียบเรียงคำพูดซะให้ดีก่อนที่จะเปล่งออกจากปากไป อย่างที่เขาเรียกกันว่าคิดก่อนพูดนั่นแหละอาการติดอ่างมันจะค่อยๆหายไปจนกระทั่งไม่เหลืออยู่อีกเลย จริงด้วยพี่ ปกติอะผมไม่ใช่คนพูดติดอ่างนะแต่บทจะติดมันก็ติดเอาดื้อๆอะก็อย่างที่ข้าบอกกันแหละ คิดเรียบเรียงคำพูดทุกครั้งซะก่อนก่อนจะพูดออกไปแล้วโรคอ่างก็จะหายขาด ขอบคุณมากนะพี่ที่ช่วยสอนวิธีแก้ไขให้ แต่กว่าจะหายจากโรคติดอ่าง โรคเป็นทุกข์เพราะยังหาเมียไม่ได้ก็เข้ามาแทนที่ หญิงชายใดอายุใกล้จะถึง30แต่ว่ายังครองความเป็นโสดอยู่ก็ไม่แคล้วตกเป็นขี้ปากของสังคมรอบข้าง จำจะต้องหาเมียมาประกาศสละโสดให้จงได้ยิ่งเร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งโล่งใจมากเท่านั้น ตอนที่ในเนื่องเริ่มที่จะคิดหาผู้หญิงเป็นคู่ครอง ก็ เป็นยุคที่บาร์รำวงเขาปิดฉากลงแล้ว ก้าวสู่ยุครุ่งเรืองของสวนอาหารที่มีนักร้องมือถือไมค์ไฟส่องหน้า ย่านเมืองนนท์ซึ่งเป็นมาตุภูมิถิ่นเกิดของนายเนื่องนี่มีสวนอาหารเปิดบริการกันแทบไม่ถ้วน เพราะว่าสร้างรายได้ให้แก่ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องครบวงจร เจ้าของสวนอาหารลงทุนน้อยได้กำไรมาก หลายรายดำเนินกิจการเดือนสองเดือนก็ฟื้นทุนแล้วต่อไปก็มีแต่รายได้ชนิดไหลมาเทมา ความลับที่รู้กันทั่วไปในหมู่นักเที่ยวกลางคืนก็คือ นักร้องสวนอาหารส่วนใหญ่เกรดซีนี่ใจถึงหิ้วได้สาวเสิร์ฟก็ไม่ยอมน้อยหน้าเข้าออกม่านรูดเป็นว่าเล่น ความนิยมในการหิ้วนักร้องและเด็กเสิร์ฟ ก็เนื่องจากนักเที่ยวสวนอาหารเอาไปคุยโวโอ้อวดกับพรรคพวกได้ ประมาณว่าข้าหิ้วนักร้องแต่ว่าเองยังย่ำตอกอยู่แถวสำนักนางโลม คุณค่าต่างกันยังกับฟ้ากับเหว สำหรับในเนื่องการไปหย่อนใจที่สวนอาหารเนี่ยเกิดจากความบังเอิญโดยแท้ ก็คือวันที่31ธันวาคมซึ่งเป็นวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่หน่วยงานที่สังกัดอยู่เขาจัดงานเลี้ยงถึง 3 ทุ่ม ต่อจากนั้นก็เป็นการเลี้ยงระดับ VIP พวกระดับล่างก็เชิญไปต่อที่อื่นกันได้ตามอัธยาศัย เผอิญมีเพื่อนจอมกระล่อนคนหนึ่งเคยล้มทับในเนื่องหลายหนก็เลยอ้างว่า คืนส่งท้ายปีเก่าจะพาไปเลี้ยงคืนที่สวนอาหารกลางซอยย่านชานเมืองนนท์ แต่แล้วจอมกระล่อนก็แวบหายไปก่อนเที่ยงคืนของวันต้อนรับปีใหม่ มันยังคงรักษาสมญาอิ่มจังไม่เสียตังค์สักบาทปล่อยให้นักร้องสาวชื่อเพลินตานี่นั่งดื่มเป็นเพื่อนช่วยพูดปลอบอกปลอบใจในเนื่องให้หายโมโห นายหยีนี่เขาไม่ใช่แสบกับคุณคนเดียวนะพี่เขาเคยหลอกเพื่อนมาเลี้ยงเหล้าที่นี่ใช้อุบายทำนองกินของเพื่อนน่ะหลายครั้งแล้ว ที่แรกก็บอกเขาว่าขอเป็นเจ้าภาพลงท้ายก็แวบหายไปหลังสวนอาหารที่มีซอยเล็กๆไปออกถนนสายหลักโน่น ยังดีนะที่มีคุณเป็นเพื่อนไม่งั้นผมคงซวยตั้งแต่เริ่มปีใหม่ ไอ้หยีเนี่ยมันทำงานอยู่แผนกเดียวกันแท้ๆมันยังกล้าทำแสบไม่รู้จบสงสัยต้องประกาศเลิกคบมันทันที ใจเย็นๆนะพี่ พี่เสียเพื่อนเก่าแต่ได้เพื่อนใหม่ถูกใจกว่านี่ยังไม่ถือว่ารับโชคดีปีใหม่อีกนะจ๊ะ จริงใช่ ว่างๆเดี๋ยวผมจะแวะมาที่นี่อีกนะ จากคืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในเนื่องก็เลยกลายเป็นสมาชิกขาประจำของสวนอาหารแห่งนั้น เพราะเกิดความประทับใจในตัวนักร้องที่ชื่อเพลินตา ไม่ช้าไม่นานความเห็นอกเห็นใจก็พัฒนาเป็นความรัก แล้วก็คิดว่าหล่อนเป็นคนที่ใช่ เหมาะที่เขาจะแต่งงานอยู่กินด้วย และนับจากคืนนั้นประมาณครึ่งปีพิธีมงคลสมรสก็เกิดขึ้น แกก็ยุติความเป็นหนุ่มทึมทึกไม่โดนสังคมล้อเลียนอีกต่อไป ต่อมาในเนื่องก็ทำตามธรรมเนียมปฏิบัติของตระกูลคือใครแต่งงานออกเรือนแล้วก็ย้ายไปซื้อทาวน์เฮาส์อยู่อาศัยเป็นรังรักฉันคู่ผัวตัวเมีย ห้องนอนบนเรือนทรงไทยจะได้ว่างสำหรับน้องชายอีกคนหนึ่งเข้าพักแทน การนี้ในเนื่องก็ลืมคำพังเพยของคนรุ่นเก่าว่าปลูกเรือนผิดคิดจนตัวตาย หญิงชายใดจะออกเรือนต้องพิจารณาคนที่จะเป็นคู่ครองให้ดีซะก่อน หากด่วนใจร้อนแต่งงานจดทะเบียนสมรสโดยไม่คิดหน้าคิดหลังให้รอบคอบแล้วจะต้องเสียใจในภายหลังสำหรับในเนื่องนี่แต่งงานตอนอายุ30เศษนี่จะว่าผลีผลามใจร้อนก็ไม่ถูกนัก เพราะว่าอุปสรรคเกี่ยวกับอาการติดอ่างนี่ทำให้ชีวิตในวัยหนุ่มไม่มีโอกาสใกล้ชิดผู้หญิงเหมือนกับเพื่อนรุ่นราวคราวเดียวกัน เมื่อได้พบเพลินตาผู้หญิงที่เห็นอกเห็นใจเขาทุกอย่างในเนื่องก็เลยไม่เสียเวลาไตร่ตรองให้มันยุ่งยาก ถือว่าดูใจกันร่วมครึ่งปีก็นานมากแล้ว สายน้ำไม่คอยท่าการเวลาไม่คอยใคร เขาเองก็อายุปาเข้าไปตั้ง35แล้วถ้าไม่แต่งงานตอนนี้ การข้างหน้าก็ยังไม่รู้ว่าจะพบเจอคนถูกใจอีกหรือเปล่า หลังจากจดทะเบียนสมรสอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ในเนื่องมีเงินทองเก็บออมพอสมควรหน้าที่การงานก็มั่นคง ก็ให้เมียเลิกมือถือไมค์ไฟส่องหน้าแล้วก็มาอยู่บ้านเป็นแม่ศรีเรือน เปิดหน้าบ้านค้าขายเล็กๆน้อยๆพอแก้เหงาสิ้นเดือนก็โอนเงินเข้าบัญชีเมียทุกบาททุกสตางค์ เวลาตัวเองจะไปทำงานก็ขอค่าน้ำมันรถแล้วก็ค่าอาหารกลางวันเพียง100ค่าน้ำมันเบนซินสมัยนั้นลิตรละไม่กี่บาท เติมสัปดาห์ละครั้งก็ไปได้สวยแล้ว 2-3 เดือนแรกชีวิตในทาวน์เฮาส์ก็ราบรื่นดี ไม่มีปัญหาจุกจิกกวนใจ กระทั่งอยู่มาวันหนึ่งเพลินตาก็บอกว่าเหงาอยากจะไปเยี่ยมเพื่อนๆที่สวนอาหารซึ่งเคยร้องเพลงอยู่ ในเนื่องซึ่งอยู่ในโอวาทเมียก็พาไปไม่ขัดข้อง ตอนนี้เองที่เกิดเหตุการณ์ซึ่งทำให้ในเนื่องอึดอัดคับข้องใจชนิดพูดไม่ออกบอกไม่ถูก ก็คือเพื่อนนักร้องสวนอาหารทั้งผู้หญิงผู้ชายแห่มาร่วมดื่มสังสรรค์ที่โต๊ะของเขาแสดงความปลาบปลื้มที่เพลินตาได้ดีและไม่ลืมกำพืชเดิม อุตส่าห์ชวนผัวมาเยี่ยมเพื่อนเก่า จุดประทุของความอึดอัดเนี่ยเริ่มขึ้นเมื่อเมียของในเนื่องนี่เอาอกเอาใจนักร้องหนุ่มคนหนึ่งอย่างออกหน้าออกตา คอยรินเหล้าชงน้ำแข็งโซดาให้อย่างเอาอกเอาใจเกินสมควร ประเด็นสำคัญที่ทำให้อุณหภูมิทะลักถึงจุดเดือดเนี่ย เป็นแขกนักเที่ยวคนหนึ่งขอเข้าร่วมในงานสังสรรค์ด้วย เพลินตาดื่มเหล้ามึนกำลังสวย เกิดนึกขลังนั่งตักหมอนั่นต่อหน้าต่อตาผัวเจ้านั่นก็กอดเอวหล่อนอย่างชนิดเป็นกันเองโดยไม่เห็นผัวอยู่ในสายตา กลับถึงบ้านที่ทาวน์เฮาส์ ในเนื่องกับเพลินตาก็มีปากมีเสียงกันเป็นครั้งแรก หล่อนอ้างว่าแขกคนนั้นน่ะนิสัยดีครอบครัวหล่อนเดือดร้อนคราวไหนก็ยัดเงินใส่มือช่วยเหลืออย่างใจกว้าง เป็นแขกชั้นผู้ใหญ่วัย40กว่าแล้วคบหากันเหมือนญาติสนิท ถ้าหากว่าเป็นคนเคยมีอะไรกันในจะกล้านั่งตักให้เห็นซึ่งซึ่งหน้าเหรอ เมียนะสู้อุตส่าห์แสดงความบริสุทธิ์ใจไม่ใช่ติดต่อคบหากันลับหลัง เรื่องบริการรินเหล้าให้เพื่อนชายนี่ก็เพราะเคยเป็นคนอาชีพเดียวกัน ในเนื่องในอยู่ในโลกแคบๆก็เลยมองคนอื่นในแง่ลบ ให้หัดทำใจให้ว่างๆหน่อยสิชีวิตถึงจะมีความสุข คราวนั้นในเนื่องก็ไม่มีหลักฐานอะไรมากไปกว่าที่เห็นกับตาเถียงยังไงก็สู้ไม่ได้ต้องยกธงขาว ยอมรับผิดเสียเองทำนองว่ารักมากก็หึงมากเป็นธรรมดา หลังความร้าวฉานครั้งปฐมฤกษ์เมียของเขาก็มีพิรุธเพิ่มขึ้นอีกหลายอย่าง ชั่วโมงนั้นเมืองไทยมีโทรศัพท์มือถือใช้กันแล้ว แต่อย่างถูกๆก็เครื่องหนึ่งหลายหมื่นบาท ขนาดในเนื่องยังไม่กล้าซื้อใช้ เผอิญเมียเป็นคนเปิดบัญชีรับเงินเดือนแทนผัว มือถือแพงแค่ไหนก็กล้าซื้อแล้วใช้แบบลับลวงพรางโทรคนเดียวจ่ายเงินค่าโทรเองไม่เกี่ยวกับโทรศัพท์บ้าน โทรศัพท์บ้านนี่เสียงกริ่งได้ยินไป7คุ้งน้ำ ที่นี่มีมือถือตอนรับสายก็แวบไปพูดในที่ลับหูลับตาไม่ให้ผัวได้ยิน ต่อมาก็มีเพื่อนบ้านผู้หวังดีกระซิบให้รู้ว่าเมียของเขาเนี่ยออกไปทำธุระนอกบ้านตอนกลางวันค่อนข้างบ่อย ปกติจะใช้บริการรถแท็กซี่แต่บางทีก็มีผู้ชายขับรถมารับหน้าหมู่บ้านจัดสรร อย่างไรก็ตามตอนในเนื่องขับรถจากที่ทำงานถึงบ้านตอนพลบค่ำเพลินตาก็จัดเหล้ายาปลาปิ้งแล้วก็สำรับกับข้าวไว้รอท่า จับไม่ได้ไล่ไม่ทันว่าเคยหายไปม่านรูดกับชายอื่น อยู่กันอย่างคลุมเครือหวาดระแวงว่าเมียนอกใจแต่ก็ไม่รู้ว่านอกใจจริงๆหรือเปล่า กระทั่งมีลูกด้วยกัน2 คนความระแวงก็ยิ่งมากขึ้นเป็นทวีคูณเพราะว่าหน้าตาผิวพรรณของลูกนี่มันต่างกับคนเป็นพ่ออย่างลิบโลก ชั่วโมงนี้ในเนื่องก็เลยมีชีวิตอยู่เหมือนตายทั้งเป็น ไอ้ครั้นจะหาทางกระชากหน้ากากลวงโลกของเมียมาแฉให้ชาวบ้านรู้ก็กลัวไปสารพัดอย่าง กลัวลูกจะเป็นกำพร้าแม่ตายพ่อติดคุก หรือถ้าไม่ทำอะไรรุนแรงแค่แฉโพยเพื่อฟ้องหย่าก็อายประชาชาวบ้าน เพราะว่าเคยได้ชื่อว่าเป็นหนุ่มทึมทึกบทจะได้เมียทั้งทีก็มาได้หญิงสำส่อนเป็นเมีย คิดวุ่นวายไปสารพัดสารเพแทบประสาทจะกิน คราวหนึ่งในเนื่องไปร่วมไว้อาลัยในงานศพข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ ไปพบเจอญาติคนหนึ่งซึ่งสนิทกันตอนวัยเรียน ชื่อนายเลิศศักดิ์ พอฟังสวดจบก็ชวนไปดื่มสังสรรค์รำลึกความหลังครั้งเรียนหนังสือห้องเดียวกัน จนดื่มพอมึนได้ที่ โบราณท่านว่ามีความจริงแฝงอยู่ในแก้วสุรา เมื่อพบคนที่พอจะปรับทุกข์ได้ความคับข้องใจทั้งหลายแหล่ประดามีก็พรั่งพรูจากปากในเนื่องชนิดน้ำไหลไฟดับทีเดียว คิดดูสิว่าเลิศ ถ้าใครรู้เขาเนี่ยฉันจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน เมื่อเร็วๆเนี่ยไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยไม่รู้ผีป่าซาตานที่ไหนบันดาลให้ฉันขับรถผ่านโรงแรมแห่งหนึ่ง ฉันเห็นคาตาเลยว่าเมียเนี่ยออกจากม่านรูดพร้อมกับผู้ชายแปลกหน้า ไม่คิดนิดเดียวว่าลูกจะเป็นกำพร้าเนี่ยฉันยิงมันทิ้งไปแล้ว นายเลิศไม่ต้องยุยงปลุกปั่นอะไรสักคำนายเนื่องก็ไม่สามารถควบคุมตัวเองวิ่งออกจากร้านจะให้รถทับตายพ้นทุกข์พ้นร้อนไปเลยคราวนั้น เดชบุญนายเลิศอยู่ในจำพวกคอทองแดงประเภทดื่มมากเมาน้อย ก็ตามไปลากตัวในเนื่องจากกลางถนนได้ทัน ไม่โดนรถ10 ล้อบดขยี้เป็นผีตายคาถนน เพราะสมัยนั้นหลัง4 ทุ่มไปแล้วเขาอนุญาตให้รถบรรทุกแล่นในตัวเมืองได้ รอดตายคืนนั้นนายเลิศก็เป็นธุระส่งข่าวให้ วรรณสาน้องสาวร่วมสายโลหิตของนายเนื่องได้รู้สายสนกลในด้วย วรรณากับน้องๆอีก2 คนก็เลยชวนกันไปหาพี่ชายถึงหน่วยงานรัฐวิสาหกิจขอร้องให้กลับมาพักฟื้นทำใจที่บ้านเรือนทรงไทยสักพักหนึ่งก่อน คับอกคับใจยังไงก็ยังมีน้องๆเห็นใจให้ความช่วยเหลือสุดความสามารถ ในเนื่องก็นึกเคืองในเลิศเหมือนกันที่ปากเปราะเอาความลับที่เขาระบายให้ฟังไปเปิดเผยให้ญาติพี่น้องได้รู้ แต่ก็อนุโลมยอมไปพักฟื้นทำใจที่บ้านเดิมโดยดี จนกระทั่งเกิดเหตุผูกคอตายตอนกลางดึกที่เล่าให้ฟังเนี่ย คนเราน่ารักชีวิตเหนือสิ่งอื่นใดในโลกถ้าไม่มีเรื่องคับแค้นแน่นใจจริงๆไม่มีใครคิดสั้นตัดช่องน้อยแต่พอตัวด้วยการผูกคอตายเป็นแน่ ในเลิศเกาะติดสถานการณ์ คอยติดตามถามข่าวคราวเพื่อนรักคือในเนื่องอยู่เสมอ จนกระทั่งปี 2530 ก็รู้ข่าวร้ายจากปากวรรณาปรากฏว่าในเนื่องพยายามผูกคอตายเป็นครั้งที่สองคราวนี้ได้ตายสมใจ อวสานของชีวิตนั้นมีจุดเริ่มต้นจากปฐมเหตุซึ่งกล่าวไปแล้ว สมจริง ดังคำพังเพยของคนโบราณว่าปลูกเรือนผิดคิดจนตัวตาย หญิงชายใดรู้จักกันอย่างฉาบฉวยไม่ทันรู้ลึกรู้จริงถึงนิสัยใจคอตลอดจนปูมหน้าปูมหลัง ก็ด่วนตัดสินใจครองเรือนด้วยกัน ต่อให้ไม่ถึงกับคิดสั้นอย่างในเนื่องก็ต้องอยู่อย่างทุกข์ถมตรมไหม้ไปตลอดจนกว่าชีวิตจะหาไม่ บ้างก็หย่าร้างพ่อไปทางแม่ไปทางก็ทิ้งลูกให้อยู่ในการดูแลของญาติ บ้างก็หุนหันพลันแล่นใช้เครื่องทุ่นแรงตัดสินความผิดความถูก และบางคนก็คิดสั้นหาทางจบชีวิตตัวเองเพื่อหนีความจริงที่รับไม่ได้ ตัวอย่างจากเรื่องของนายเนื่องนี่เกิดขึ้นเสมอในสังคมยุคปัจจุบัน ถ้าไม่ใช่ฝ่ายหญิงนอกใจก็เป็นฝ่ายชายคบชู้สู่สาว ต้นเหตุของความวิบัติส่วนใหญ่มาจากความใจเร็วด่วนได้ไม่ยอมเสียเวลาพิจารณาคนที่จะมาเป็นคู่ครองให้ถ่องแท้เสียก่อน ก็เลยหนีไม่พ้นคำพังเพยปลูกเรือนผิดคิดจนตัวตาย และคำพังเพยว่า คนในอยากออกคนนอกอยากเข้า ให้ถือภาษิตที่ว่าเนื้อคู่กันแล้วคงไม่แคล้วกันไปได้จะเข้าทีกว่า อย่ากังวลกับคำว่าหนุ่มทึมทึกหรือว่าสาวขึ้นคานจนเกินไป จะได้เข้ากับคำพังเพยคบคนให้ดูหน้าซื้อผ้าให้ดูเนื้อ โอกาสผิดหวังก็จะน้อยลงไม่ต้องนอนเอาเท้าก่ายหน้าผากตอนผิดหวังเรื่องทั้งหมดที่เล่ามานี้ครับ นายเลิศศักดิ์ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของเขานั่นแหละเป็นผู้เล่าให้ฟัง